สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือไม้ฟอกอากาศ อีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ซึ่ง เขาก็เป็นไม้ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้มงคลนะคะ ซึ่งก็คือลิ้นมังกรนะคะ แต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ครีบปลาวาฬ ด่างถูกไหมฮะครีบปลาวาฬด่างนะคะคุณผู้ชมดูสิคะใบเขาสวยนะคะเนี่ยนะคะสวยมากๆเลยนะคะ แต่ กิ่งก้านสาขานะคะ ใบใหญ่นะคะใบใหญ่ใบใหญ่ นะคะใบใหญ่ใบยาวสวยงามทีเดียวนะคะ จากความจากเดิมความเชื่อนะบอกโอ้เป็นคนมือร้อนนะจ๊ะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นหรอกเดี๋ยวตายหมดนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วไม่ใช่อันนั้นเป็นอะไรเป็นอะไรที่เราจะ แค่ใส่ใจเขาแล้วก็รักเขาปลูกแล้วก็รักเขานะคะ แค่นั้นเองนะคะไม่เกี่ยวกับเรื่อง ความเชื่อตรงที่ว่า โอ้ยเป็นคนมือร้อนปลูกอะไรไม่ได้หรอกนะคะไม่จริงเลยนะคะตัวดิฉันเองนี่แหละ สมัยก่อนก็มีความคิดแบบนั้นนะคะสมัยเด็กๆนะพออายุเยอะๆแล้วเอ๊ะ งานอดิเรกก็คือชอบปลูกต้นไม้นะคะค่ะดิฉันก็ถ่ายให้ดูนะคะนี่เป็น ไม้มงคลอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ลิ้นมังกรครีบปลาวาฬด่างสีสันสวยงามนะคะและเป็นไม้มงคลก็ปลูกหน้าบ้านนะคะซึ่งเป็นความเชื่อแหละว่า โอเคละ ถ้าปลูกไม้มงคลนะคะก็จะทำให้เจ้าของ ผู้ปลูกเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะคะโชคดีมีชัยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ